สวัสดีครับเพื่อน Pen Ek เรื่องเที่ยวสำหรับทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองชุมแพ ที่ถนนหลักเส้น สองศูนย์หนึ่ง ของจังหวัดขอนแก่นกันนะครับ สำหรับร้านที่เราจะพาไปรีวิววันนี้ชื่อร้านไปนามาคาเฟ่นะครับ ชมชิวแห่งใหม่ ใกล้เมืองอำเภอชุมแพบรรยากาศกลางทุ่งนาใกล้ชิดกับธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับพิกัดนะครับติดถนนทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง ชุมแพภูเขียว ห่างจากตัวเมืองอำเภอชุมแพผ่านไปทางโลตัสชุมแพออกไปประมาณ ห้า กิโลเมตร จะอยู่ทางซ้ายมือครับ สังเกตร้านกาแฟป้ายไม้สีส้ม ผนังร้านใหญ่ตัวหนังสือ ไปนามาสะดุดตาครับ ทางร้านแบ่งออกเป็น ห้า โซน ได้แก่โซนห้องแอร์ที่เย็นฉ่ำนะครับ กระจกมองใสเห็นวิวภายนอก เหมาะสำหรับคนที่ขี้ร้อนครับ โซนระเบียงร้าน แบบนั่งพื้นโต๊ะญี่ปุ่น มีระเบียงตาข่ายให้นั่งนอนและถ่ายภาพกันแบบชิลๆ สำหรับโซนที่สามครับ โซนใต้ต้นจามจุรีใหญ่ เป็นสัญลักษณ์โลโก้ร้านระเบียงไม้นั่งปล่อยอารมณ์ สำหรับโซนที่สี่ครับ โซนหอคอย ไม้ไปนามา เป็นโซนที่ชมวิวทิวทัศน์แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อนๆจะต้องขึ้นไปเก็บภาพ ด้านบนจุดนี้เป็นจุดที่ขอแนะนำของไปนามาครับ สำหรับโซนสุดท้าย โซนซุ้มไม้ไผ่ อยากได้ความเป็นส่วนตัวกับเพื่อนๆนะครับ และครอบครัว วิวไม้ไผ่ครับ สำหรับนั่งกินสบายๆ สำหรับเมนูบริการนะครับ เป็นอาหารส้มตำเครื่องดื่ม ขนมปังปิ้งกาแฟ และของรับประทานเล่นอร่อยๆอีกมากมายหลายเมนูครับ ราคาเป็นกันเองครับ สำหรับร้านเปิดบริการทุกวันครับ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวัน ไม่มีวันหยุดนะครับ